วัยรุ่นเป็นทั้งคำหลอกลวงและความชั่วร้าย ไอ้พวกที่สรรเสริญยินดีกับชีวิตวัยรุ่น มีแต่หลอกตัวเองกับคนรอบข้างไปวันๆมองทุกสิ่งรอบตัวเป็นสิ่งสวยงาม เป็นโลกอันแสนน่าอยู่ไปซะหมด หากเบื้องหน้าของพวกนั้นมีคำว่าวัยรุ่นอยู่แล้วก็ ไม่ว่าสามัญสำนึกหรือทัศนคติต่อสังคม ต่างก็บิดเบี้ยวไปแล้วทั้งนั้น เพราะสำหรับพวกนั้นคำโกหก ความลับ ความผิดบาปหรือแม้แต่ความล้มเหลว ก็ล้วนแล้วแต่เป็นสีสันแห่งวัยรุ่นทั้งสิ้น หากสมมติว่าความล้มเหลวเป็นสิ่งที่ใช้พิสูจน์ความเป็นวัยรุ่นแล้วก็ มนุษย์ที่ล้มเหลวในการมีเพื่อน ก็คงจะยืนอยู่บนจุดไคลแม็กซ์ของวัยรุ่นเลยกระมัง แต่ทว่าพวกนั้นเขาไม่ยอมรับเรื่องนี้ มีแต่ต้องไหลไปตามกระแสคนหมู่มากเท่านั้น เราโดยสรุปก็คือ เจ้าพวกโง่เง่าที่สนุกสนานกับชีวิตวัยรุ่น จงแตกสลายไปซะ